ตอนนี้มีข่าวใหญ่เลยนะในวงการรถมือสองนะครับไฟแนนซ์เนี่ยแจ้งจับเต็นท์รถผมบอกเลยว่าเคสนี้มหากาพย์แล้วก็โหดมากๆเลยนะเพราะว่าในวงการผมบอกเลยว่าไฟแนนซ์จะแจ้งจับเต็นท์รถเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะผมขอเตือนเลยนะลูกค้าที่เข้าไปเต็นท์แล้วเขามีการเสนอลักษณะแบบนี้สำหรับคนที่ออกรถไม่ได้เนี่ยระวังนะครับเพราะว่าโทษมันหนักมันมีโทษทางอาญาด้วยเกิดเป็นผู้ร่วมฉ้อโกงขึ้นมาเนี่ยจากโอกาสที่เราจะได้รถเนี่ยมันกลายเป็นเราต้องไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแทนโดยรายละเอียดนะครับในข่าวคือมีเต็นท์ใหญ่แห่งหนึ่งเขามีการร่วมกับลูกค้าปลอมแปลงเอกสารนะครับซึ่งเอกสารนะที่ปลอมเนี่ยมันโหดตรงที่ว่าไปปลอมเอกสารราชการด้วยโดยสร้างอาชีพนะครับให้ลูกค้าเป็นข้าราชการแล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารกันขึ้นมาซึ่งเคสข้าราชการเนี่ยบอกเลยว่าแบงก์เขาตรวจสอบค่อนข้างน้อยพอหลังจากที่ลูกค้าได้รับรถไปแล้วเนี่ยเคสแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าโปรไฟล์อ่อนนะครับผ่อนรถไม่ไหวพอพ้น6เดือนเป็นต้นไปเนี่ยลูกค้าผ่อนไม่ไหวไฟแนนซ์ไปตามยึดรถพอตามยึดรถหารถไม่เจอและเคสเนี่ยผมฟังนะมีการปลอมแปลงป้ายทะเบียนด้วยเพราะพอไฟแนนซ์เขาไปตามยึดเนี่ยป้ายทะเบียนไม่ตรงไฟแนนซ์ก็หารถไม่เจอมันก็เป็นความโหดด้วยแล้วมากกว่านั้นคือลูกค้าบางคนเนี่ยเอารถไปขายทอดตลาดด้วยเคสเนี่ยไฟแนนซ์เขาเลยเสียหายค่อนข้างเยอะแล้วก็จำนวนรถที่ได้ยินมาเนี่ยมันเป็นจำนวนมากกว่า30คันนะครับเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์เคสเนี่ยเขาเสียหายแบบผมว่าโคตรเยอะเลยอะซึ่งเคสเนี่ยไฟแนนซ์เขาแจ้งความในฐานฉ้อโกงแล้วก็ปลอมเอกสารนะครับโหบอกเลยว่าโหดจริงๆเคสเนี้ยมันทำให้วงการรถมือสองอะยิ่งดูเทาๆดำๆมากขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยจัดไฟแนนซ์ก็ยากกันอยู่แล้วไฟแนนซ์ก็ตรวจสอบเอกสารเข้มอยู่แล้วอันนี้เป็นเคสปลอมแปลงเอกสารราชการเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไฟแนนซ์เขาเข้มเอกสารทุกใบทุกฉบับโหบอกเลยยิ่งยากยิ่งลำบากกันเข้าไปใหญ่เลยผมแนะนำนะครับใครที่อยากได้รถตอนนี้แล้วไม่มั่นใจในเครดิตหรือไม่มั่นใจในโปรไฟล์เนี่ยผมแนะนำให้ปรึกษาได้นะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะผมให้คำปรึกษาฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะลองสอบถามมาเข้ามาก่อนว่าถ้าเป็นประมาณนี้มันมีสิทธิ์ออกรถได้ไหมหรือว่าต้องใช้เงื่อนไขเกณฑ์ดาวอะไรยังไงบ้างสนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อผมได้นะครับเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้